ไส้ของเราจะไม่มีแป้งไม่มีมันนะคะยอดขายต่อวันหลายพันกล่องนะคะ ร้านโกหยีขนมจีบต้มค่ะ ของเราจะเป็นขนมจีบต้มนะคะ มีทั้งหมด 4 ไส้ด้วยกัน มีหมูสับ กุ้งสับ กุ้งเป็นตัวนะคะ แล้วก็ the best เลยจะเป็นกุ้งสับไข่เค็มค่ะ ตัวนี้จะได้ 10 คะแนนเต็มจากครัวคุณต๋อยด้วยนะคะ ราคาสินค้านะคะ ก็ชุดหมูจะเป็น 110 บาทค่ะ ชุดกุ้งจะเป็น 130 บาทค่ะ ลูกค้า อิ่มแน่น อิ่มคุ้มกันเลยค่ะ ชุดกุ้งลูกค้าจะนิยมมากที่สุด ยอดขายต่อวันหลายพันกล่องนะคะ จุดเด่นนะคะ ของเราจะเป็นเจ้าแรกที่เป็นขนมจีบต้มนะคะ แล้วก็ทานคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดจะเป็นจุดเด่นของเรา แล้วก็ไส้ของเราจะไม่มีแป้งไม่มีมันนะคะ ติดตามร้านได้นะคะ จากเพจโกหยีขนมจีบต้มค่ะ เบอร์โทรนะคะ 0945624539 ค่ะ ติดต่อสอบถามได้เลยนะคะ add ไลน์เบอร์นี้ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไทยแฟรนไชส์เซ็นเตอร์ เว็บรวมธุรกิจแฟรนไชส์ใหญ่ที่สุดในไทย มีแฟรนไชส์ชั้นนำให้คุณเลือกมากกว่า 600 แบรนด์ มีผู้สนใจลงทุนแฟรนไชส์แล้วกว่า 250,000 คน แฟรนไชส์โซลูชันอันดับหนึ่งของไทย บริการให้คำปรึกษาการสร้างระบบแฟรนไชส์อยากซื้อแฟรนไชส์อยากขายแฟรนไชส์อยากทำเป็นแฟรนไชส์ add ไลน์เลย สนใจโฆษณา 02 101 9187
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ